ZENSE Football
ส่งมันยับปั่นโอ้โห
เดี๋ยวก็หลุยส์ซานโต้เข้าซ้ายแล้วกดลูกนี้โอ้โหเอาละครับ
ยิงโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
พลิกยิงลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ 1-0 ไปแล้ว
แล้วไหลมาลูกนี้ปฐมพลได้จิ้มโอ้เรียบร้อยครับ
แต่งเข้าซ้ายสันติภาพแล้วปั่นลูกนี้อย่างสวยเลยครับ
บีจี ปทุม ยูไนเต็ดก้าวเข้าใกล้แชมป์ไทยลีกเข้าไปอีกหนึ่งก้าวแล้วครับ
และแล้วก็มาถึงวันที่แฟนบอลชาวไทยรอคอยกับการได้เห็นการชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล 2020 กันเสียที หลังจากที่วงการฟุตบอลทั้งโลกต้องเจอกับปัญหาการระบาดของไวรัสโควิด -19 จนทำให้ฟุตบอลลีกต่างๆต้องหยุดชะงักไปหลายครั้งขณะที่ในประเทศไทยฟุตบอลกลับมาเดินหน้าต่ออีกครั้งด้วยความร่วมมือร่วมใจของทุกฝ่ายทั้งสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยทุกสโมสรฟุตบอลอาชีพในไทยภาครัฐและเอกชนต่างๆได้ช่วยกันประคับประคองและช่วยกันทำให้ฟุตบอลอาชีพของไทยดำเนินมาจนถึงวันนี้ได้ ว่ากันว่ากรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียวเช่นเดียวกับ BG ปทุมยูไนเต็ดกว่าจะก้าวขึ้นมาคว้าแชมป์ไทยลีกได้ก็ผ่านอะไรมามากมายเช่นกันนับตั้งแต่วันที่ก่อกำเนิดสโมสรกลายเป็นสโมสรบางกอกกลาส FC ตลอด 15 ปีที่ผ่านมาเกียรติประวัติในการคว้าแชมป์ของพวกเขาคือแชมป์ควีนส์คัพและแชมป์สิงคโปร์คัพได้ในปี 2010 แชมป์ฟุตบอล FA คัพในปี 2014 และแชมป์รายการล่าสุดคือแชมป์ไทยลีก 2 เมื่อปี 2019 นั่นเอง บางกอกกลาส FC เป็นอีกหนึ่งทีมเงินถุงเงินถังของไทยที่มักจะสร้างความฮือฮาในตลาดนักเตะของไทยลีกได้ในทุกฤดูกาลนักเตะชื่อดังของไทยและต่างชาติต่างทยอยเดินทางเข้าสู่ทีมเพื่อหวังว่าวันหนึ่งกระต่ายแก้วตัวนี้จะก้าวขึ้นสู่การเป็นทีมที่ดีที่สุดของประเทศ นับตั้งแต่พวกเขาเข้าสู่ลีกสูงสุดอย่างไทยลีกวันอันดับที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการได้อันดับที่ 3 ในปี 2009 และ 2016 โดยเฉพาะในปี 2016 ในยุคของโอเรริโอวิทมาโค้ชชาวออสเตรเลียว่ากันว่าเป็นปีที่ใกล้เคียงแชมป์ที่สุดและดีที่สุดจากตัวนักเตะต่างชาติระดับท็อปอย่างอาเรียลโรดริเกซที่ยิงไป 19 ประตูรวมทั้งดานิเอลโตติเพย์เมเกอร์ชาวสเปนที่แอสซิสต์ให้ทีมเป็นว่าเล่นแต่สุดท้ายทีมก็ยังไปไม่ถึงฝั่งฝันแต่ในปี 2018 ฤดูกาลแห่งความเปลี่ยนแปลง พวกเขาเปิดตัวฤดูกาลด้วยความตื่นเต้น เมื่อเปลี่ยนแปลงโลโก้ให้เป็นกระต่ายที่ดูอินเตอร์ขึ้น เปลี่ยนสีหลักของสโมสร จากสีเขียวมาเป็นสีฟ้า และหญ้าในสนามที่เปลี่ยนแปลงจากหญ้าเทียมมาเป็นหญ้าจริง เช่นเดียวกับตัวกุนซือ เปลี่ยนมาเป็นโจเซฟแฟเรกุนซือหนุ่มชาวสเปน นอกจากนี้ยังคงเสริมทัพผู้เล่นได้น่าสนใจ ทั้งการดึงตัวทิติพันธ์พ่วงจันทร์มาด้วยค่าตัว 30 ล้านบาท มาริโอยูรอฟสกี้จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดและในเลข 2 อย่างดึงตัวธนบูลเกษารัตน์มาด้วยค่าตัว 40 ล้านบาท และดึงอาเรียลโรดิเกสกลับมาเสริมทีมในแดนหน้าอีกครั้ง การลงทุนตัวผู้เล่นแบบนี้ แน่นอนว่าแชมป์สักรายการน่าจะเป็นเรื่องที่สมเหตุสมผล แต่จากการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ระหว่างทาง ทั้งตัวผู้เล่น โค้ชและแท็กติกทำให้ฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงของพวกเขาต้องเจอกับฝันร้าย พวกเขากลายเป็นทีมที่ 5 ที่ต้องตกชั้นไปยังฟุตบอลไทยลีก 2 ซึ่งก่อนเกมนัดสุดท้าย ถ้าพวกเขาเสมอกับนครราชสีมามาด้า FC ได้ พวกเขาก็จะรอดจากการตกชั้นทันที แต่กลายเป็นว่าเกมดังกล่าวพวกเขาแพ้คาบ้านไป 1-2 ซึ่งแม้จะมีคะแนนเท่ากับชัยนาทฮอร์นบิลแต่ด้วย head to head ที่เสียเปรียบทำให้พวกเขาต้องตกชั้นทันที
กำลังใจอยู่ตรงนี้ จะไปไหน จะลงไปไหน พวกเราก็จะตามไปเชียร์ พวกเราไปด้วยกัน พวกเราจะไม่ทิ้งกัน
สิ้นสุดฤดูกาล 2018 ท่ามกลางข่าวลือที่ว่าการตกชั้นครั้งนี้อาจจะเกิดการยุบและเลิกทำทีม แต่ประธานสโมสรอย่างคุณปวินพิรมภักดีออกมายืนยันว่าจะทำทีมต่อไปและจะกลับไปยังลีกสูงสุดให้ได้ภายในปีเดียว แม้การตกชั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่มีใครต้องการ แต่นี่กลับเป็นโอกาสที่จะทำให้ทีมได้ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆ เริ่มต้นกันที่โค้ชใหม่หลังจากที่ตกชั้นไปเพียง 3 สัปดาห์ สโมสรก็แต่งตั้งโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่เก่งเหลือเกินในการทำทีมเลื่อนชั้นไปยังลีกสูงสุด ซึ่งโค้ชโอ่งฝากผลงานไว้ในปี 2013 กับการท่าเรือ และปี 2018 กับตราด FC ให้มารับหน้าที่ในการพาสโมสรกลับไปยังลีกสูงสุดให้ได้ สโมสรทำการเปลี่ยนชื่อทีมจากเดิมบางกอกกลาส FC มาเป็น BG ปทุมยูไนเต็ดพร้อมกับการปรับเปลี่ยนโลโก้ใหม่อีกครั้ง โดยเติมคำว่า BG ปทุมยูไนเต็ดเข้าไป เพื่อเป็นการให้เกียรติสถานที่อย่างจังหวัดปทุมธานีที่ใช้เป็นรังเหย้ามานานกว่า 10 ปี และเพื่อให้เป็นสโมสรที่ผูกพันกับชาวปทุมธานีอย่างแท้จริง ไทยลีก 2 2019 พวกเขายังมีนักเตะดีๆ ที่พร้อมลงเล่นในลีกรองได้อย่างสบายๆนำทัพโดยกัปตันเก่งสุรชาติสารีพิมพ์ ชาววัดวีรชาติ ฉัตรชัยบุตรพรหม ดาเนียลโตติ ร่วมกับนักเตะต่างชาติที่เข้ามาเสริมทัพอย่างอีฟรานฟลานี่ บาลอสทาเดลลี่ ทำให้พวกเขาคือเต็งหนึ่งในการ comeback กลับมายังลีกสูงสุดอีกครั้ง และโค้ชโอ่งก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวัง เมื่อเขาพาทีมเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องทำให้พวกเขาการันตีการเลื่อนชั้นไปยังลีกสูงสุด ตั้งแต่นัดที่ 29 ของฤดูกาลพวกเขาคว้าแชมป์ไทยลีกทูได้ในนัดที่ 30 ทั้งๆที่ยังเหลือโปรแกรมการแข่งอีก 4 นัดด้วยกัน
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC. This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
ไทยลีก 2020 ทีมผู้บริหารสตาฟโค้ชและนักเตะ พวกเขาพกพาประสบการณ์และบทเรียนต่างๆ มามากมายในช่วง 2-3 ปีหลัง และจัดการเสริมทัพแบบบิ๊กบึ้ม น่ากลัวและลงตัวที่สุด ปัญหาในเกมรับถูกแก้ไขไปด้วยการดึงตัววิกเตอร์ คาโดโซกองหลังชาวบราซิล มาร่วมงานกับอันเดสตูเยสกองหลังระดับตำนานของไทยลีก มาประสานงานกับอีฟลานฟลานี่ นั่นทำให้ 3 แดนหลังของพวกเขาแข็งแกร่งสุดๆ ขณะที่ในแดนกลางดึงตัวสาวรัฐอยู่เย็นและสุมัญญาบุริสาย 2 นักเตะทีมชาติไทย เข้ามาประสานงานกับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ทำให้นี่คือกองกลางที่ดีที่สุดของไทยลีกเลยก็ว่าได้ และปัญหาในเลกแรกของพวกเขากับการทำประตูก็หมดไป เมื่อในเลกที่ 2 เขาจัดการดึงตัวเดียโก้หลุยส์ซานโตและธีรศิลป์แดงดา 2 กองหน้าระดับตำนานในไทยลีก เข้ามาเสริมทีมในเกมรุก นั่นทำให้ขุมกำลังของพวกเขาแกร่งทั่วแผ่นจริงๆ การันตีได้จากการที่พวกเขาเป็นทีมที่เก็บชัยชนะได้มากที่สุด และเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในศึกโตโยต้าไทยลีก ซึ่งตรงนี้เป็นจุดแข็งของพวกเขาที่ทำให้ทีมประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่ขนาดนี้
This is Pathum, we are Bangkok Glass, we come to cheer BG BGFC.
One thing, last game I speak about our dream, right? To be football player.
เขาพูดถึงความฝัน แล้ว
Everyone here, we release this dream already, right? Then we think to be champion.
เราจะเป็นแชมป์จาก วันนี้
Then we think to play a very good team.
เราจะทำให้เต็มที่เราจะเล่นให้ดี ที่สุด
Today prove we can be champion.
วันนี้เราจะ โชว์เขาว่าเราเป็นแชมป์เราเคยเป็นแชมป์
We play a very good team. This team last year was the second division.
ปีที่แล้ว
This team don't deserve this.
เราอยู่ลีก2นะครับ
Now we are where this team have to be.
มีทีมที่ไม่ควรได้รับสิ่ง
Let's go inside to be champion. Come on, come on, come on! 1, 2, 3, yeah, yeah, yeah!
และในที่สุดสิ่งที่แฟนบอลเดอะแรบบิทรอคอยก็มาถึง ในเกมที่ BG ปทุมยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะสุโขทัย FC ไป 2-0 กลายเป็นเกมที่แฟนๆได้ฉลองกันแบบเต็มเหนียว จากการคว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร และนั่นทำให้พวกเขากลายเป็นทีมที่คว้าแชมป์โตโยต้าไทยลีกได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ และนอกจากนั้นพวกเขาก็ยังเป็นทีมแรกที่ตกชั้นไปในไทยลีก 2 แค่ปีเดียว แล้วกลับมายังลีกสูงสุดก็คว้าแชมป์ไปครองได้ในทันที และนี่คือเส้นทางที่ไม่ได้โรยด้วยแครอทของเดอะแรบบิท บีจี ปทุมยูไนเต็ดกว่าจะมาเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ ZENSE Football.